หนึ่งข้อผิดพลาดที่คนไทยส่วนใหญ่นะคะใช้ผิดนะคะเปิ้ลรู้ได้ยังไงคนไทยส่วนใหญ่ เพราะแรกๆตัวเปิ้ลเองเนี่ยก็ใช้ผิดเหมือนกันนะคะ ก็คือเรื่องของการใช้กริยา andare หรือ venire นะคะ จุดหนึ่งก็คือเวลาที่เราชวนใครไปไหนนะคะ สมมตินะคะเปิ้ลบอกว่าเปิ้ลจะไปดูหนัง เธอจะไปกับฉันไหมนะคะ ภาษาไทยเราใช้ไปเวลาที่เราแปลเป็นภาษาอิตาลีเนี่ยเราก็เลยใช้กริยา andare นะคะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วนะคะ ภาษาอิตาลีและชาวอิตาเลียนนะคะ เขาจะใช้กริยา venire นะคะ เพราะเวลาที่เขาไปให้เรานึกภาพว่าตัวคนชวนอะไปแล้วนะคะ แล้วคนที่ถูกชวนนะคะ เขาก็เลยถามว่าคุณจะมาหาฉันไหม คือไปที่ที่เดียวกับฉันไหมนะคะ ก็เลยใช้กริยา venire นะคะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่ชวนใครไปไหนนะคะ ให้เราชวนว่าเธอจะมากับฉันไหมในภาษาอิตาลีนะคะ Io vado al cinema นะคะ Tu vuoi venire con me นะคะ ฉันจะไปโรงหนังหรือว่าฉันจะไปดูหนังนะคะ คุณนะคะหรือว่าเธอนะคะใช้แบบไม่เป็นทางการนะคะ ก็คือชวนเพื่อนหรือคนสนิทนะ